แน่ เพราะว่าน้ำเนี่ยค่อยๆไหลลงมา มันก็มันก็ทำให้ปริมาณน้ำคนที่อยู่บริเวณนั้นจะรู้สึกว่าน้ำเยอะขึ้น เพราะน้ำจะไหลตามแนวแรงโน้มถ่วงก็เลยทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น แต่ภาพรวมน้ำไม่ได้เพิ่มบังเอิญก็เลยไปไปตัดบางบางคำออกไปนะคะ จริงๆก็ก็เรียนแบบนั้น เสร็จแล้วก็ในส่วนของ Big Bag เองก็กลับมาเรียนเรื่องสื่อมวลสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนว่าฉันก็เป็นห่วงนะคะ ในตอนกลางคืน เนื่องจากว่าในส่วนของการเจรจา Big Bag นั้นท่านประชาเองก็เป็นห่วง ท่านก็เลยให้ทางด้านของสสเข้าไปเฉยๆซึ่งสสเนี่ยไม่ได้บอกซึ่งดิฉันเองก็ยังบอกว่าตามหลักเนี่ยที่เราคุยกันในลักษณะของการดูแลประชาชน ถ้าพื้นที่เกิดขึ้นพื้นที่ไหนผู้ว่าจังหวัดนั้นต้องเข้าเป็นตัวแกนหลักนะคะ ก็เลยจะเรียนว่าไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบ
ส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำในขณะนี้นายกรัฐมนตรีประเมินว่าลดลงอย่างต่อเนื่องโดยในฝั่งตะวันออกคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติภายในสิ้นปีนี้ขณะที่ฝั่งตะวันตกต้องขึ้นอยู่กับการซ่อมแซมแนวกั้นน้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าเส้นทางระบายน้ำนั้นค่อนข้างลำบากกว่าฝั่งตะวันออกค่ะ
และการเปิดแนวบิ๊กแบ็กทำให้มีความกังวลนะครับว่าจะเกิดคลองสามวาโมเดลหรือว่าดอนเมืองโมเดลหรือไม่เพราะว่าบางจุดคนที่อยู่หลังแนวบิ๊กแบ็กหลายครอบครัวนี่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องมีการมองล่วงหน้านะครับว่าจะเกิดปัญหากับครอบครัวไหนเขตไหนอย่างไรบ้างแล้วก็เร่งแก้ไขโดยให้การอธิบายว่าจะมีการเข้าไปช่วยเหลืออย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ชาวบ้านจะเดือดร้อนและมาร้องขออันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรออยู่ว่าจะมีการทำอย่างไรให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับและเมื่อคืนนี้นะครับผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็มีการตระเวนไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดของน้ำปริมาณน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับพบว่าหลายจุดนั้นเริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่ก็ยังมีหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเราไปดูพร้อมๆกันนะครับเรามาเริ่มจากระดับน้ำบนถนนรัชดาภิเษกกันก่อนนะครับหน้าโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คเนี่ยนะครับน้ำได้ลดระดับลงบางจุดแห้งจนมองเห็นผิวถนนได้ไปจนถึงหลักสี่แล้วนะครับถึงสี่แยกลาดพร้าวครับตัดกับรัชดาภิเษกแต่เมื่อผ่านขึ้นมาบนสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับพบว่าระดับน้ำช่วงทางลงสะพานก็ยังคงอยู่ระดับที่
อืม ค่ะ
สามสิบ เซนติเมตรรถเล็กก็ยังไม่สามารถผ่านไปมาได้สำหรับบริเวณด้านหน้าศาลอาญาและหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดน้ำลดแห้งไปสองช่องทางการจราจรแล้วนะครับส่วนบริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่หรือว่า เอส ซี บี ระดับน้ำยังสูงอยู่ที่ระดับ สี่สิบ เซนติเมตรจากนั้นทีมข่าวก็ได้ไปสำรวจบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งน้ำก็ลงลงมานะครับที่ระดับอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นแต่ตรงจุดนี้ก็กลับพบว่าเริ่มที่จะมีน้ำผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำอีก ต่อมามาดูที่บริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับระดับน้ำก็ยังคงที่อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรรถเล็กก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง ส่วนบริเวณถนนพหลโยธินหน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธินนะครับน้ำก็เริ่มที่จะลดลงจนเห็นพื้นผิวถนนแล้วแต่ก็พบว่าภายในสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินก็ยังคงถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่นะครับตั้งแต่แยกรัชโยธินมุ่งหน้าไปยังห้าแยกลาดพร้าวน้ำก็เริ่มที่จะแห้งจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วตอนนี้หัวน้ำก็ยังคงจ่ออยู่ที่คลองบางซื่อแต่ว่าลดระดับลงแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะทะลุเข้ามาได้จากที่มีหลายฝ่ายกังวล
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
บิ๊กแบ็กก็ช่วยส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็ได้อานิสงส์จากจำนวนน้ำที่ลดลงมาด้วยตัวของมันเองด้วย
อืม ใช่ค่ะก็เริ่มเป็นนิมิตหมายที่ดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ
มาดูส่วนของการเยียวยาบ้างรัฐบาลได้ให้ทางกรุงเทพมหานครนั้นเร่งจ่ายเงิน ห้าพัน บาท เยียวยาผู้ประสบภัยในกรุงเทพมหานครให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบห้า วันค่ะ ทางด้านของนางธิติมาฉายแสงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กล่าวในที่ประชุมของครม.ค่ะ หลังจากที่มีการประชุมเสร็จเรียบร้อยให้รับทราบในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย ทั้งประชาชนผู้ประกอบการและนิคมอุตสาหกรรมพร้อมอนุมัติงบประมาณสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครัวเรือนละ ห้าพัน บาท ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สามสิบ เขต กว่า หกแสน ครัวเรือน วงเงินกว่า สามพัน ล้านบาท โดยให้ทางกรุงเทพมหานครเร่งรัดตรวจสอบจ่ายเงินครั้งแรกภายใน สอง สัปดาห์ และให้ช่วยเหลือให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบห้า วัน นอกจากนี้ยังเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในการคมนาคม ทางยกระดับอัตราภิมุขช่วงดินแดนดอนเมืองและช่วงดอนเมืองถึงอนุสรณ์สถาน โดยทางรัฐบาลรับภาระชำระค่าผ่านทางให้ทางบริษัททางยกระดับ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ เป็นจำนวนเงินกว่า สิบสี่ ล้านบาทค่ะ ที่ประชุมยังรับทราบร่างแถลงผู้นำอาเซียน ว่าด้วยความร่วมมือทางด้านการป้องกันอุทกภัยและลดผลกระทบ การบรรเทา การฟื้นฟู และการบูรณะซึ่งจะเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศอาเซียนในการส่งเสริมแบ่งปันแนวปฏิบัติในการบริหารจัดการแหล่งน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมและภัยแล้งในภูมิภาคค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ครอบครัวละ ห้าพัน บาทเร่งที่จะเยียวยานะครับแต่ว่าหลายครอบครัวที่ถูกน้ำท่วมขังมานานเป็นนับเดือนแล้วก็มีความสูงเป็นอย่างมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้หรือว่าบ้านที่อยู่หลังแนวกั้นบิ๊กแบ็กเนี่ยควรจะได้รับการพิจารณาพิเศษ
ค่ะ
ห้าพัน บาทจะเพียงพอหรือไม่ควรจะให้เขามากกว่านั้นเพราะเขาเป็นผู้ที่เสียสละ
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องเป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณากันต่อไปนะครับและตอนนี้หลังจากน้ำที่คลองบางเขนเอ่อเข้าท่วมพื้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จนทำให้พื้นที่ภายในมหาวิทยาลัยนะครับมีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรล่าสุดระดับน้ำต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าเริ่มที่จะลดลงลดลงแล้วแล้วก็เตรียมเข้าสู่การฟื้นฟูแล้วด้วยนะครับเราไปติดตามรายงานได้จากคุณเอกชัยจันทองพร้อมๆกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจความเสียหายภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนหลังถูกน้ำท่วมมานานร่วมสองสัปดาห์ล่าสุดระดับน้ำได้เริ่มลดลงอยู่ที่ระดับ แปดสิบ เซนติเมตร เริ่มจากสนามฟุตบอลอินทรีจันทรสถิตระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดการสัญจรในมหาวิทยาลัยต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะเท่านั้นน้ำได้สร้างความเสียหายกับทุกหน่วยงานในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ด้วยจากการล่องเรือสำรวจพื้นที่บริเวณสระจุฬาภรณ์พบว่าจุดนี้ยังมีระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตร นอกจากนี้บริเวณรอบอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริซึ่งเป็นอาคารที่ใช้ในงานพระราชทานปริญญาบัตรและกิจกรรมสำคัญของทางมหาวิทยาลัยระดับน้ำยังท่วมสูงเช่นกัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ประเมินความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ส่วนใหญ่จะเป็นอาคารและอุปกรณ์การเรียน โดยเฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มีเครื่องจักรราคาแพง และหลังจากน้ำลดจะมีการฟื้นฟูเพื่อเปิดภาคเรียนตามปกติให้ทันภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้
เราได้รวบรวมมาเบื้องต้นนะประมาณทั้ง สิบสี่ คณะแล้วหน่วยงานต่างๆรอบมอเกษตรเนี่ยทั้งส่วนกลางด้วยก็ประมาณเกือบห้าร้อยล้านบาทแต่ถ้าตัวเลขจริงๆนะก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านแต่ตีถ้าตีห้าร้อยก่อนแล้วกันห้าร้อยล้านประมาณนี้ก็แบ่งๆกันไประหว่างคณะต่างๆนะวิศวะรู้สึกจะเสียหายมากที่สุดนะก็แค่คณะเดียวก็ล่อไปสิบสองล้านก็ไปแล้วแค่ภาควิชาเดียวนะภาควิชาเดียวแต่นั้นก็มีอีกหลายภาคนะก็เยอะเหมือนกันเครื่องจักรมันบางครั้งตัวใหญ่มันขึ้นไปไม่ได้
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นพื้นที่ลุ่มโดยธรรมชาติปกคลุมไปด้วยสวนป่ามีพื้นที่กว่า สองพัน ไร่อย่างสวนร้อยปีเป็นสวนพันไม้หายากในวรรณคดีไทยน้ำได้ท่วมหมดเช่นกันรวมถึงโรงเพาะพันธุ์และวิจัยข้าวระดับน้ำที่สูงทำให้เกิดความเสียหายกับการทดลองที่ปลูกไว้จะต้องใช้เวลานับปีในการฟื้นฟูและพัฒนา
ปลายเดือนเนี้ยนะน้ำมันคงจะแห้งละเราจะสูบออกไปเลยนะไปออกไปที่คลองบางเขนนะฮะหลังจากนั้นก็คือระดมนิสิตทั้งหมดมาทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมซ่อมบำรุงนะแล้วโดยอาจจะอาจจะไปขอความร่วมมือจากโรงเรียนอาชีวะมาช่วยเป็นทีมซ่อมด้วยกับเรานะเพราะว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีมีเรื่องเกี่ยวกับการ ไปดูแลทางด้านถนนหนทางนะฮะแล้วก็ซ่อมแซมโรงอาหารห้องน้ำต่างๆนะฮะปั๊มน้ำต่างๆ air condition ซึ่งไอตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็จมหลายที่นะก็ประมาณนี้ฮะคาดว่าจะเปิดเทอมได้ก็คือ สิบเก้า ธันวาคมเราขอเวลา สิบเก้า วันในการในการฟื้นฟู
ส่วนโรงพยาบาลสัตว์เกษตรระดับน้ำที่เคยท่วมถึงบันไดขั้นแรกน้ำได้ลดลงจนเริ่มเห็นผิวถนนแล้วนอกจากนี้หน่วยงานราชการหลายแห่งเช่นกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกรมประมงซึ่งตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยก็ถูกน้ำท่วมหมดขณะที่ข้าราชการก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติมีเพียงกรมการข้าวที่มีพื้นที่สูงจึงไม่ถูกน้ำท่วม
นี่คือโซนกระทรวงเกษตรละ หน่วยงานทั้งหมด
ณัฐดนัยธรรมานุวัฒน์ถ่ายภาพเอกชัยจันทองสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
แล้วมีเดี๋ยววิทยาลัยเกษตรมีอีก ต้นไม้แบบ วรรณคดี
รายงาน
หายาก
เป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นนะครับ อย่างที่คุณกัญญารัตน์บอกว่าจะพายเรืออยู่ในมหาวิทยาลัย แต่ก็เป็นข่าวดีเริ่มที่จะน้ำเนี่ยลดลงลดลงเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ อืม
เริ่มเข้าสู่โหมดของการฟื้นฟูแล้ว ทุกคนก็ยิ้มได้
ค่ะในส่วนของการเปิดภาคเรียนหลายมหาวิทยาลัยหลายโรงเรียนก็เลื่อนออกไปนะคะ
นะครับ
ตรวจสอบก่อนด้วยช่วงต้นเดือนธันวาคม
อืม ครับ
นะคะ ไปต่อกันที่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะทำงานนะคะ มีการนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ตรวจสอบโรงสูบน้ำฝั่งธนบุรี ในการเร่งระบายน้ำท่วมขังลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ไปดูทางด้านนายอุเทนชาติพินโยนะคะ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะทำงานค่ะนำสื่อมวลชนนั้นตรวจที่บริเวณจุดของธนบุรี เพื่อทำการเตรียมแผนระบายน้ำทางด้านฝั่งตะวันตก โดยมีการเตรียมแผนเสนอข้อมูลแก่นายกรัฐมนตรีในวันนี้ เพื่อเตรียมเร่งระบายน้ำในฝั่งธนบุรีอย่างเร่งด่วน ซึ่งทางด้านของสถานีสูบน้ำและประตูเรือสัญจรคลองชักพระคลองบางกอกน้อย ถือเป็นประตูระบายน้ำที่เร่งสูบน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาในอัตราการสูบน้ำสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยที่สถานีระบายน้ำนี้จะเร่งการผันน้ำลงสู่เจ้าพระยาโดยตรง ซึ่งขณะนี้น้ำที่ผันเข้ามามีระดับสูงทำให้ต้องเร่งซื้อเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม ในการเร่งระบายน้ำผ่านคลองต่างๆ ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีทั้งหมด นายอุเทนยังกล่าวถึงการตรวจสอบปริมาณน้ำในฝั่งธนบุรี ซึ่งถือว่ามีปริมาณมากทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง ดังนั้นจึงได้มีการจัดเตรียมแผนการระบายน้ำอย่างเร่งด่วน ในส่วนของการจัดการปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืน คือการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการอนุรักษ์คูคลอง รวมถึงช่วยเหลือรักษาสิ่งแวดล้อม กำจัดวัชพืช และไม่สร้างสิ่งก่อสร้างลุกล้ำขวางทางน้ำ ซึ่งถือเป็นการช่วยการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งในเรื่องนี้ก็ไปกระทบกับเรื่องของปัญหาขยะ ยิ่งพอน้ำลดขยะก็ยิ่งขึ้นมาเป็นจำนวนมากเลย
อืม อืม
นะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการพบป้ายทะเบียนรถในท่อระบายน้ำ
อืม
เพราะว่าน้ำคงแรงมากแล้วก็พัดหลุดออกมา
อืม
ไปอุดอยู่เต็มเลย
อืม ครับก็มีการเก็บขยะก็ต้องทำงานกันอย่างหนักเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่เก็บขยะก็ต้องทำงานอย่างหนักเลยทีเดียวหลังจากน้ำลดนะครับครับผู้ชมครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบภัยในเขตบางแคนะครับช่วงนี้เรามีการประมวลภาพการลงไปเยี่ยมลงพื้นที่ของท่านนายกมาฝากคุณผู้ชมกันเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
นะคะ อืม ใช่ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ และประชาชนที่ประสบอุทกภัย ที่โรงครัวรัฐบาล บริเวณถนนกาญจนาภิเษก เขตบางแค โดยนายกรัฐมนตรีได้ร่วมทำอาหาร เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ซึ่งโรงครัวรัฐบาลแห่งนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงมหาดไทย โดยจังหวัดอุดรธานี กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รัฐบาลได้ตั้งโรงครัวในย่านฝั่งธนบุรีจำนวนสามโรงเพื่อดูแลประชาชน
ด้วยความเป็นห่วง แล้วก็ต้องแน่ใจว่าทุกท่านนั้นมีความเป็นอยู่เป็นอย่างไรนะคะ อาหารการกินเป็นอย่างไรก็แน่นอนค่ะ ครัวรัฐบาลนี้นะคะ ก็เป็นครัวที่เป็นธารน้ำใจจากทุกคนมามีกลุ่มแม่บ้านมาช่วยกันด้วยหลาย ๆ ท่านนะคะ
ห้าสิบ ร้อยห้าสิบสามเหรอคะ ห้าสิบสามเดี๋ยวต้องท่านผู้ว่าให้ใครไปเยี่ยมหน่อยนะร้อยห้าสิบสามค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางโดยรถยนต์เพื่อไปเยี่ยมให้กำลังใจกับประชาชนในจุดพักพิงบริเวณวัดม่วงเขตบางแคที่มีประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเข้ามาอาศัยอยู่หลายร้อยคน
เรียนพี่น้องประชาชนว่า วันนี้ดิฉันและคณะตั้งใจอยากจะมาให้กำลังใจ แต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนกลับให้กำลังใจดิฉันขอบคุณ
โดยตลอดเส้นทางได้มีประชาชนออกมาทักทายและให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีและคณะเป็นจำนวนมาก
เป็นการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วท่านยังบอกอีกด้วยนะว่าไม่อยากให้น้ำท่วมข้ามปีอยากให้คนไทยนั้นมีความสุขในช่วงปีใหม่
ค่ะ อืม
แต่โดยหลักการแล้วไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่เพราะว่าทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครนั้นก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่อย่างต่อเนื่องแต่คุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ค่ะ อืม เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน
อืม
นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูว่าในวันนี้นะคะ ประเทศเราจะมีแขกคนสำคัญของทางรัฐบาลเดินทางมาเยี่ยม ส่วนสองคนนั้นจะเป็นใครบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
อุทกภัยก่อให้เกิดความสูญเสีย แต่ในความสูญเสีย ก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ หลอมรวมจิตใจคนไทยเข้าด้วยกัน แคทส่งมวลน้ำใจต้านมหันตภัย เรา ขอยืนหยัดเคียงข้างเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน แคทบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน
ทุกความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไทย พวกเราพร้อมอุทิศกายใจอย่างไม่ย่อท้อ ทุกความหวังของคนไทย เราจะเยียวยาเพื่อให้ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์